ดูจินเนียนพุ่นเลยไม่ใช่ดูแต่ พวกชีนะดูเขาต้นไม้เขาที่มันเป็นรุ่นต้นหมูต้นหมามันก็
โอ้โหคนไม่เห็นต้นก็เห็นแตะลุ่น ไม่รู้อะไรแบบนั้นละ
นี่
ว่าตัว
หลุนนะอาจารย์หนู
ตะวันตะวันออกเขียนตะวันตกอึ้งตึง แกไม่ฉีดยาขยะติบอก
ยาคายาไม่ฉีดเว้ยเหมือนกันเนาะ
แต่ไม่ได้หรอกมันใส่มันใส่กระฉีดคนละทีวะ ว่ะ เงียบปิ๊กเก็บหัวเขา
ยาขายานะ
มีเพื่อนห่างเกียร์
มันก็ ของอาวัน
โอ้ยอยู่ใครไงหน่อยเลย
ถึงงานนี่ก็ยัง
โอ้ มันมานี่เลยมาวานนี่จะกำลังงอก งอกโอ้ยดีแบบข้างแต่ ผมก่อน
มันไม่เบิดเราก็ใส่ถุงขวด
เบิด
เบิดเบิดเลย
รอบนี้
เรื่องไล่แก้ลงเรื่อง
วานนี่ก็รถที่ไปถึงก็สามโมงสี่โมงโอ้โหรถติดแต่เดี๋ยว โรงเรียนกลับ ได้เดี๋ยวมันคอยสามพัน
ไฟแดงมันมากนะไปสิน
พ่อแกบอกว่ามันไปนี่ไว้เราก็มันก็ติดมัน
จะไปได้ช่วงสี่ห้าโมง
ไปสามโมง
ถ้าไปทั้งไปเยงไรจริงแต่ถ้าไปทั้ง
ทางเขียนนี่ทางไหนทางคลอง ไหนนี่
โรงเรียนนั่นอีกทางโรงเรียน ไปเราไปทางไงนี่พวก หน้าตลาด ไปทางมัน ขยับขยับเลย พวกป้าขึ้นของมาหา
โอ้ทุกยาคนครบเลย
ไม่ลงไหน เราไปค่อยๆ
โอ้งานคนละเจ้าว่าไปออกเด้อ
เร็ว
อืม
ไม่เคยอะไรอยู่กับงาน ก็กล้าบอกว่าหลอกนั่นล่ะ
อืม ตั้งฉายาเลยที
มันก็ตั้งเองอ่ะ
อ้อยมาเอายา โควิดนี้ บอกเขาทำไม ว่า ลงเฟซบอกเขาทำไม เออได้ซื้อยางมาให้ครับกู เดือดร้อนพวกกูอีกผักก็ไม่ได้ลาก
กูเป็นกูไม่เห็นบอกพาย คุยน้ำด่าด่ากูไม่ให้คุยผู้ใดตีน้ำกูทุกคน
เป็นโควิดตอนนี้มันล่าสมัยแล้วไม่ต้องไป
โอ้
เทียบยางมาไหวกูตัว
ประกาศ
ลูกว่าเลยสามวันแรกอะเฮ้ยว้าไอ้ผัวนี่ว่าโอ้โหมันขนาดนั้นเลยจริงผัวก็ไม่ติดลูกก็ไม่ติด
โอ้ย
รุ่นมึงแงะเป็น หน้าไปทอดพักเขาตั้งหนาวสั่น
กูเป็นตั้งแต่งาน อ่านนู่นนะ
ไป
งานหน่อยที่กูใส่เนี่ยไม่ถูกละ
มัน มัน
เขาก้อนเขาเขา
ติดหมูก็หมดแล้ว <coughs> นั่นน่ะ เราก็ไปดู
ไปนั่นเราจะเรียกกับคุยบ้าน
ว่าตัดติดมันจะใคร
ไปก็ยังหน่อยไปก็ยังมันกุ๊บเลยเว้ย
ไม่บอกไม่ถามด้วยไม่มีใครลูกก็ไม่มี
อืม
เอา
ใครมีอากาศสักคนเห็นไหม
ไปหาหมอยังไปหาโอ้ยังกลัวเป็นเป็นไข้เนาะ
พวกเราไม่บอกใครว่าเด้
เห็นบอกใคร
ไม่เห็นมีใครจะติดมาดิ
เขาจามกัน เขาจามกันเต็มกูใช่เนาะไม่ได้กินเนาะ ไปปิดจมูก ไปกระยานงานวัด
โอ้ยน่าเป็นว่างันเฮ็ดกับเขาวไม่กินเลย
บ่แล้วบ่มีกินบ่รู้รสเลยแหละ
ไม่ได้กินได้หยังเลย โอ้ย เฮ็ดกับเขาวมีรสชาติอันใดบ่ได้กินได้ไออันใด
ก็ซิมนะยังว่าสาวๆว่าให้คุณเดี๋ยว
เฮ็ดไปซื่อๆ
มันมันก็แสดงอาการคนละอย่างกันเนี่ย
กินก็กินไปซื่อๆนี้แกะมีหัว
เราก็ปวดเมื่อยเฉย ขี้มูกนี่ไหลเองเลยเย็ดไอ้พาซุปไปไม่ฟังนะขี้มูก
เอาตักขนมไปอะไรก็ถือกิน
มันบ่มีเหงเด้อ
เลี้ยงสามคนเนาะ
ไว้ก็มีไอ้ เมียเราบอกว่า รู้อยู่ว่ามันลงปอด
ของฉันบ่ลุง
เรียนยาวเลยหวะ
น่าจะแน่น
เดียว
หยุดแล้ว
โอ้นบ่
ข้างเรามันจ่ายยาฟาวิพิราเวียมาให้เหลือห้าสิบเม็ด
แปดสิบเจ็ด
เข่งใหญ่ไหมเนาะ
เรียนวันนี้
จ้าน้อยก็ผิดเป็นไปน้ำกันจ้าหน่อยก็ผิดเป็น
นี่ก็ที่มีบอกใครแล้วว่ากันนั่น
นั่งรถคันเดียวกันพ่อ
อืม
นะ สมัยหน่อยมันก็ใส่กันแล้วกันไม่ที่แต่ก็ไม่ปาก
โอเค
เป็นผ่า
พวกเราจักติกกับใคร
ตามมันตัวก็ลูกฉันที่เก่า
แม่ปะ
เขาวัดยังเขาเราเตะ
หัวไม่ได้นะคือหัวไม่ได้นะเป็นผ้าแล้ว
อยู่วัดอยู่
เนี่ยเตะอย่างคักทั้งลูกทั้งหลาน
โอ้ยแจ็คสุดยอดเลย เห็นมันใหญ่ตั้งแต่เห็นหน่อยมาเจ็ดปันนี่กูไปเห็นพี่นี่เนี่ยมันเต้นคักแท้
เถียงกันกับเมียขาวเมียขาวเล่าให้ฟัง
ได้เห็นมันเป็นติดหลายหมอเองได้เห็นมา
ว่าเต้นก็เต้นธรรมดามาเต้นสุดขีดนี่นะปล่อยสุด
เมียขาวไปขอเพลงเขาขอเต้นก่อนคนเฒ่าจะเป่าไปนอนเดี๋ยวไปเต้นตอนดึก
ลีลา
แกบอกยายไปนอน ยายขาวเชือนให้ยายเต้นก่อนจะสองสามเพลงลูก
อืม
แจ๊กกระดาษไม่มาไม่ยายขาวน่ะ
อืม
ยายขาวว่าสอนฟังเลยเลยว่ะ
มึงก็ให้กูไปนอน
เออแจ๊กมันให้ไปนอนให้ให้ยายไปนอนเลยว่ะ
อืม
เออเขาอยากไปห้อยเป็น
ยายขาวเสียงกระดาษ
มันบอกให้คนเฒ่าไปนอน
กัด มันเต้นก็คือมันนี่
เด้อเองเด้อเอง
ตึกใครตึกมันละค่ะแล้วนี่ โอ้น้องคนละห้องก็ถึงหลายกัน
กุฏิ
อ้นก็นอนนี่เลย
ทั้งหลาย <coughs> แต่ก็ตอนนี้ไปบวชก่อน หลวงตามีแล้วมานอนเฝ้าของอยู่นี่ศาลานี่
อ้นนอนติดผ้าตูเลยไม่เอากุดหน่อยไม่เอากุดใหญ่ก็ขันขวดกันนะ เออขันขวดกันนะ
ไม่น้อยพอ
เอากุดหน่อยนะ
ไม่น้อยเนาะ
อันขาวๆอันนี้อะไรขาวๆติดกันก็ทางเขานะ
ก็กุฏิอันนี้จัก
มีตา
ตอนนี้ไปบวช สวมตันมาเลย
เมย์ก็ไปเอาดอกป้าเดินดีชอบอันบน
จักเขาแก้ไขยังนู้
มันหันหน้าไปทางนู้นไหมมันขึ้นไปดูแล้ว
ยายอ้อยแล้วยายอ้อยหายทันไหม
อันกลางอันนี้ อันติดของประตูเลยน่ะ
เออ
ข้างบนไหม
ยายอ้อยยี่หายทันไหมน่ะ
ก็เคยแต่ก่อนงานให้ตรวจถ้าตรวจหายแล้วก็มาเลย
เอออย่ามาแปล <laughs> ไม่ใช่พางานงาน
ผลอยากไปเก๋งเถอะ ก็
บวช
ช่วยเมื่อทุกคนนี่แหละยกเป็นแม่ครัวใหญ่หมดเลยช่วยกันชิมช่วยกันใส่มีอะไรก็โยนโยนใส่ไป
ไม่เป็นไรดอกใส่อันนั้น เนาะ ใส่เม็ด ก็ใส่เม็ดก็ไม่เป็นไรดอกเฮ้ยใส่เม็ดพี่นางวันก็ไปถอนพัก
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
กระทะแรกเอาปูก่อนก็ได้ตุ๊ก
ฮะ
เพิ่นไปเอาเลย
เอ อ
อืม
เพิ่นบ่ได้
จัดให้
ถอนอยู่แต่เขาบ่ไปใกล้ดอกนั่งรถกับนั่งข้างหลังเขา
บอกสามกระทะแรกเนี่ยกะว่าเออ
บอกอันอาเขียวไปช่วยอยู่
โอ้ขาดหลายแต่เนาะ
ยายแมทอนงนี่
ไปวัดตัก
ผมโยนตั้งหากิโลเด้อ
เด็ด จ้าก็ไม่เปียก
ว้าฉันเน้นเกลือ
โอ้
ผมโยนตั้งห้าโลเด้อ
เน้นเกลือ
แอะเต็มแอะคำเดียวอะเต็มหม้อนี่
เอาเผ็ดนี่แหละ เดี๋ยวมันมันเค็มได้มันก็ยังพอกินได้เลยเผ็ดนี่กินไม่ได้เลย
ดูซะ อย่าหวังให้แขกกินไม่ได้มัน
เผ็ดนี่กินไม่ได้เลยนะ
ตังไงเนี่ย
งานนี้ตุกติ แม่มันมดยังเกลือมันมันดิ
ถามแม่ครัวมาจากไหนวะใช่ไหมเนี่ย
เค็ม
เดี๋ยวกูร้อง
มันคือที่ มีพริกหลายใช่เนาะ
ทั้งพริกทั้งเผ็ดนี่
ไม่หลายดอกซื้อไปแค่ห้ากิโลนึงพี่แข็ง
หวังไม่ให้คนเฒ่าได้กินเลยละท่า
ใครทำน้ำยาเฮ้ย
ยายนงมันเนี่ยก็มึงมันได้ช่วยกันเขาเถอะ
ตัวเปียนะ
อืม
สูตรเดียวกันไม่ใช่เนี่ย
เออ
ผมเหลือตั้งห้าโล
กูต้องมีแต่น้ำตาลด้วย
ใส่หลายอย่างหมดแล้วของ
ให้ไม่ใหญ่นงเป็นรักปัญญา ใหญ่อ้อยตอนนั้นว่าไม่ใหญ่อ้อยไปอย่างอื่นไม่ใหญ่อ้อยแบดอีกอย่างหนึ่ง คนละอัน
เออแมน
ใหญ่อ้อยนั่นยำกับอูนั่น
คนไหนถนัดอันไหนก็ทำอันนั้นนะ
อย่าไปแย่งมือกันเดี๋ยวจะเครียดกันอีก
โอ้ยเสียงแหบจะทำเลยนะ
หายดอกหลายวัน
เอาก็ทราบขึ้นแล้วนะนวลเดี๋ยวก็หายสามมือก็รู้เรื่องฉันเป็นแค่สามวันเอง
เออ
นั่นแล้วเดี๋ยวก็เศร้า
พอเป็นกระเสียง
คิดว่าน่าจะหายภายในมันมีคนบอกแล้วเมื่อวาน
จังไปไหนนะมันคอมัน หันใจอยาก
ว่าเป็นยังมาจับเคียงเคียงโยนใส่เดี๋ยวเขามีคนคนให้
นี่มันลง
จัดให้สามจานแรก สามอย่างแรกนี่มันเอาใจ เต็มหม้อเลย โอ้ยอันนี้ไม่มืดก็ไม่ได้เขียนมาอย่างนี้
อืม หาว่าเลย
นี่ก้อนนี่นะเหรอเอาคุณเตะบอลนี่เมื่อก่อน
ไม่จ่ายตังค์
ไปเก่ง
ลาบกูก็ค่ะอาตู้ลาบ
แม่เพิ่งไปเดี๋ยวก็จ่ายตังค์
อาตู้แล้วอาตู้เป็นงานยายขาว
นี่สิบโลนะ
เออลาบวางมือลาบไปละ
แม่ คนวัน
สองคนเลยอ่ะอีกสิบโล
ไม่คือขาดหลายตัวเนาะ
น้าขาวลาบเปียงไว้แม่ลาบแซ่บโคตร
จักโล
เออเนาะ
ลาบรอบไหนมัดมัดมาโว้ยตายแล้ว
เราเรามีแต่คนว่าแซ่บเลยนะ
เครื่องมันก็สดน้ำทุ
เออเครื่องมันสดเบอ
ทำ
จาก
มะนาวก็ซอยสด
สดๆใส่มัน
วันนั้นจะเป็นกระลาบเบียร์ทุ่งไปตั้งไว้กูกินดูแล้วโอ้
สด มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมัน
เสียบท้องเว้ย
ต้องห่วงเรามะนาวก็เต็มต้น
ของสดทุกอย่าง
ผักชีหอมก็ซอยสด
มันเลยนั่น ทำใหม่ๆสดๆ
หอมแดงก็ซอยสดเนาะ
ซอยเดี๋ยวนั่นใส่เดี๋ยวนั่นเนาะ
ไม่ได้ซอยไว้มันก็หวานเนาะเข้ากัน
ซอยไว้มันจะมีกลิ่นอยู่ ไปหาตังค์มาให้กันสักพันสองพันรู้มีหลายไม่ตังค์ที่บ้านค่ะ
นะ
โอ้ยอันนี้
โอ้
โอ้อยู่นี่นี่นึกว่าอยู่ก็ตลก
ฮะ หยัดกินเนียนเปี้ยช่วย
ถาม ยุตังค์
โทรศั
ว่ามีตังค์หลาย
พท์อะไร
เขาว่าให้มึงเอาตังค์มึงว่าตังค์อยู่นี่กูว่าตังค์แล้ววะ ถามเอาตังค์ถามดูโทรศัพท์
นี่ตังค์ก็มี ก็ว่าไม่มีเลย
เออ
บอกว่ามี
ไม่ใช่ถูก
หมอเขาว่าจะใครว่า
เดี๋ยวอยู่คนเด้อเดี๋ยวจะจ่ายตังค์
กัดผัวไป กัดผัวไปหาได้วันสี่พันห้าพันนะ
ไปเด้อเดี๋ยวจะจ่ายตังค์เด้ออยู่เป็น
ตังเต็มกระเป๋าเลยตังก็รู้
เอาก็วันละห้าพันก็ยังหน่อยอยู่ได้เขา
ไปไหน
เขาได้ยินว่าใครว่าก็ได้ว่าตามเขาแต่หน่อยก็ยังกี่ยังมาว่าเนาะ วนเขาเดียวสองพันกระบาท เนี่ยมาแล้วใครจะว่าได้วันละห้าพันก็กระบาทได้แล้ว
พร้อม
ที่ได้เขาเลย
ใบเหลือนะของยายนวลยายน้อยยังไม่ได้ช่างเลยเออได้ช่างเลยนี่นะ
โอ้ใครชุดอ้อยนะพองนั่น นะใครซักชุดอ้อยนะพองนั่น
ฟ้องเลยที่ดิน ไปหน้าหรออะไรเขา
คิดมาหรอวะหมอเห็นหมอได้ไว้
ชุดยา
โอ้จากหวานเรียนเลยจะคิดติดได้เลยทำไว้กินจะวิ่ง จะให้ข้าวมากินให้
อาจารย์ไม่ช่าง
ไอ้ หารหกลากคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
หารหกลากหารหกลากคนคนมันหมูที่เอาค่าไป
มันมีแต่ป่าอยากขนไว้นี่
นี่แหละเอาค่าไปค่าที่เนี่ยถ้าไปค่าขายไม่เข้าหรอก
เดี๋ยวไปไหนหรอ
ห้องน้ำ
ขายหมดนะขายหมดเลย
ว่าจะ
ขายหมดก็ได้
ทำพอได้จะ ห้าลูกหรือสิบลูกเลยนะ พอไม่ได้
โอ้ยวันนี้แม่ปีนดินดินมันยังมาอันนาก็เมิดเลย
โอ้มันแพงขึ้นไปเรื่อยนะ มันแพงขึ้นไปเรื่อย
ถอนอะไรสิ ถอนไปหมดดู
ปีกายก็ได้
ที่โลกหลาย
เก็บยี่สิบถุงปุ๋ยกันนะหมดเนาะ
แล้ว
เก็บตลอดปีเนาะไม่ได้ทำเนาะ
เก็บไปเลย
ง่ายอย่างรู้อ่ะ
ปีนี้ว่าดินมันไหลไม่อันเมื่อจึงว่า
มันแพงกันอยู่เนี่ยเนาะเข้าเนาะ
อืม
บ่สามสิบเด้อ
อันนั้นยี่เด้อันนั้นยี่สิบเด้
นี่ก็วางแล้ววะไง
นี่ก็วางนี่ก็ถอน
ถ้ากับเวลาถอนก็ถอนพร้อมกันนะเว้ย
ไม่ได้ถอนของไอ้พรชัยก็ถอนหมดแล้ววันนี้
โอ้ ให้หลงมาทางมึงเลยหนึ่งแวบแวบแวบมัน วัดเนี่ย
ถอนแล้ว
แล้วก็มาให้เขาเร็วเร็วเว้ย แล้วไม่ได้ช่วยกูซ้ำ
ไม่ได้บอก
สวดไปเลยเนาะ
วันละไอ้ทาน
หรือก็ช่างห้าโลห้าโลอยู่
เอา
ชั่วโมง
แต่โรยไม่ได้ดูเลยกี่เอาของ
ชั่วโมงแล้ว
เมียง
พอมันรับเต็ม
ชักไปไม่ได้เปิดนาฬิกาดู ตาม
เนี่ยเอาในนวลเนี่ย ของเราของเรา สี่โลสี่โลเป็นแปดโล
เอาอะไรวะ
โอ้เห็นกล้วยแล้วโอ้เห็นกล้วยแล้ว เห็นกล้วย อ้าวไม่เป็นไรเป็นนี้ออส
ซักซักแล้วก็ใส่
แม่หน่อยบ่ได้พอสามสิบตั้งแต่
สี่สิบ ถ้ามันได้สี่สิบแล้ว
โอ้ขี่มันหลายกันด้วยนะ ว่าเคงว่าเคงออก
โอ้ยผักลายนี่ก็ทำใจเถอะ
ที่ทำใจพารากันแล้วจะน่าแล้ว
เดี๋ยวนี้พี่สั่ง
วันนี้ได้ไปหลายเกียรติราคาไม่ดีเนี่ย วันนี้ได้ไปหน่อยราคาดีนะ
โอ้ก็ยักยามหอกออกปลอมกันนี่แหละ
ไอ้บอลใจออกกูได้โดน
อืม
งั้นก็ได้ขายค่าบ้านเจ็ดสิบ
เออ
ถอนเป็นวันเยอะ
ให้ผัวสาวขายเขาสิบบาท ให้ผัวสาวจะสี่สิบ
เออ
โอ้แม่ก็ว่านั่นยังไงนะ
หมอสาวเอ๊ะบอกกับบ้านน้องเล้งเขามาซื้อบอกอย่าพุ่งเป็นฟังเลยดิ
เอาก็ว่าของมัน สาว
มาขายให้เขาสักใคร
โอ้ฝนดังปากโคราช